Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah. Muhammad the kind, Muhammad the compassionate, Muhammad always smiles.
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลล อฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับผู้ชม วันนี้เราอยู่ในรายการบุคคลสำคัญอยู่ครับ รายการบุคคลสำคัญของเราได้นำเสนอไปหลายตอนแล้วเหมือนกัน หรือไม่ใช่หลายตอน ตอนเดียวครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า
ถ้าพูดถึงอัตลักษณ์แห่งสยาม คุณผู้ชมคงคิดว่าเป็นลายกระหนกใช่ไหมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งครับ บ้านเขาอยู่ปัตตานีครับ
พิสูจน์ให้เห็นว่าอัตลักษณ์แห่งสยามไม่ใช่แค่เพียงลายกระหนกอย่างเดียว เพราะเขาได้รางวัลอัตลักษณ์แห่งสยามครับคุณผู้ชม มันคือ Islamic art ครับคุณผู้ชม
อารมณ์ไม่ได้แล้วแป๊บแป๊บหนึ่งบังแป๊บหนึ่ง
แต่ยิ่งกว่านั้นครับคุณผู้ชม เขาได้รางวัลที่ใหญ่กว่านั้น เขาได้รางวัลไทยสร้างสรรค์ครับคุณผู้ชมจากพระเทพครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเขาคือใคร เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah. Muhammad the kind, Muhammad the compassionate, Muhammad always smiles.
วันนี้เอ็มมาทำอะไรที่นี่ลองเล่า
อ๋อ มามารับรางวัลไทยสร้างสรรค์ฮะ
Muhammad is the one, he's the seal of the prophets of Allah.
มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องดีๆค่ะ จากจังหวัดปัตตานีนะคะ มีการมอบรางวัลไทยสร้างสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะรางวัลนี้เป็นรางวัลพระราชทานในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ และหนึ่งในผู้ที่คว้ารางวัลในครั้งนี้ก็คือผู้ผลิตเซรามิกจากจังหวัดปัตตานีนะคะ ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้ผลิตเซรามิกรายแรกและรายเดียวใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผลงานของเขาจะสร้างสรรค์อย่างไรไปติดตามจากรายงานของคุณอาทิตยาจันทร์รงฤทธิ์ค่ะ
และนอกเหนือจากความงดงามแปลกตาแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่เจ้าของผลงานซ่อนไว้ในงานแต่ละชิ้น ก็คือจิตวิญญาณของชาวมุสลิม
มันมากแม้กระทั่งว่า ตันหยงมัด แน่นอนฮะว่าในสามจังหวัดมันไม่มีงานเซรามิกก็ไม่มีใครรู้จักเซรามิกเลยแม้กระทั่งงานงานปั้นดินอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จักก็พยายามอยากจะสร้างอัตลักษณ์อยากจะถ่ายทอดความเป็นศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ความศรัทธาของสามจังหวัดภาคใต้สู่งานเซรามิกนะฮะอย่างน้อยเนี่ยผมจะเป็นกระบอกเสียงให้ได้ว่า งานของเราเนี่ยมันมีความความสละสลวยมันมีความสุนทรีมันมีความสวยงามเพราะจริงๆแล้วเราเราถูกปิดบังด้วยอะไรบางอย่างซึ่งสัจธรรมมันเป็นของมันอยู่แล้วมันมีของมันอยู่แล้ว
การคิดต่างคืออาวุธที่สำคัญที่จะทำให้ผู้ประกอบการไทยก้าวเข้าสู่การแข่งขันในระดับโลกได้อย่างเท่าเทียม
เราสองคนชมแล้วก็บอกว่าสวยค่ะ
สวย นะคะ นอกจากสวยแล้วยังมีความหมายที่ดีด้วยนะคะ อย่างที่เจ้าของผลงานได้อธิบายเมื่อสักครู่
ค่ะ ค่ะ แฝงไว้ด้วยจิตวิญญาณของชาวมุสลิมค่ะ
ครับก่อนจะมารู้จักผมแล้วก็ผลงานของผมก็เชิญร่วมชมผลงานของพี่น้องที่ส่งเข้าประกวดจากทั่วประเทศด้วยนะครับเดี๋ยวครับจะให้ชาคิดเป็นคนพาทัวร์นะครับ
สำหรับงานวันนี้เป็น งานนิทรรศการแสดงผลงานที่ได้รับรางวัลไทยสร้างสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เชิญด้านในเลยครับ ก็สำหรับห้องแรกก็จะเป็น โล่รางวัลไทยสร้างสรรค์นะครับ สำหรับผลงานแรกนะครับ ก็เป็นในสาขางานออกแบบ ผมยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์นี้แล้วกัน ก็จะเป็นที่ใส่อาหารแมว แล้วก็มีชามอาหารแมวอยู่ข้างล่างด้วย เราเปิดมาเพื่อใส่อาหารแมวได้นะครับ ก็ เวลาจะใช้
คือคืออันนี้จะเป็นจานอะจานสำหรับให้แมวทานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
เป็น
อ่ากล่องข้างในว่างๆเลย
ที่ใส่ ถูกต้องครับ
เป็นเหมือนเก็บสต็อกไว้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะเวลาเก็บ
ก็พอใช้เสร็จเมื่อไหร่ก็สามารถเก็บอย่างนี้ได้ ประหยัดเนื้อที่ แล้วก็ดูสวยงามด้วย
มีชิ้นอื่นอีกไหมครับมี
ก็ชิ้นอื่นที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นเป็นตัวถังขยะเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็เป็นถังขยะที่ช่วยให้สามารถ แยกขยะได้ง่ายขึ้น
อ๋อไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป
แล้วก็ประหยัดเนื้อที่ด้วย
กำลังดีเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ ก็เหมือนชั้นบนใส่กระดาษอ่าชั้นกลางก็อาจจะใส่ขยะเปียกอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ อ๋ออันนี้เป็นอ่าที่ได้รางวัลอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จริงๆ บริษัทดั้งเดิมเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอ่าเป็นโรงงานอลูมิเนียมดังนั้นเขาก็จึงนำเศษอลูมิเนียมเนี่ยมาทำเป็นข้อต่อ
แล้วเขาก็
เพื่อมาทำเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้
อืม
ครับ
ข้อต่อก็คือข้อที่อยู่ตามส่วนต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ส่วนนี้
ก็ทำออกมาได้ ดูหรูหราแล้วก็ สามารถขายได้ราคาแพงครับ ก็ตัวนี้ก็ น่าจะหลายพันอยู่ ส่วนตัวนี้เป็น Limited Edition อ่ารุ่นพิเศษนะครับทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
อันนี้เป็นเชือก
มาโชว์ครับใช่ อ่าน่าจะเป็นเชือกนะครับ
อ๋อเพราะตอนแรกผมก็ว่าจะขอทดลองนั่งแต่พอหลายพันก็เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ ธุรกิจต่อไปเป็นอันนี้ขายชาแต่งกลิ่น คือจะมีทั้งชาดำและชาขาวนะครับ ชาพวกนี้ก็ วัตถุดิบจริงๆนี่ตัวใบชาจะมาจากมณฑลฟูเจียนประเทศจีน ครับผม แล้วก็เขาก็นำมา แต่งกลิ่น แล้วก็ออกแบบ บรรจุภัณฑ์ให้สวยงามครับ ตัวนี้น่าจะเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์นะครับ ก็ อันนี้เป็นผู้ออกแบบเฟอร์นิเจอร์ครับ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ เชิงทดลองนะครับ อันนี้ก็ทำมาจากพวกท่อเดินสายไฟ พวกกล่องไฟอะไร
มีจุดเด่นอะไรที่น่าจะ น่าจะทำให้ได้เข้ารอบอะครับ
ก็น่าจะเป็นความแปลกใหม่ของการใช้วัสดุแบบหลักๆเลยนะครับ ก็คือ ไม่เคยเห็นที่ไหนใช้กล่องไฟมาทำเก้าอี้มาก่อนนะครับ
ก็ยังไม่เคยเห็น
<laughs> ก็ผลงานต่อไปเลยนะครับ ก็เป็น นักออกแบบที่เปิดร้านอยู่ในตลาดนัดสวนจตุจักรครับอย่างที่เด่นๆก็จะเป็นตัวจานเนี่ยครับคือจานสามารถไว้ใช้บอกรักได้
จาน
ก็ถ้าอยากจะเขียนอะไรก็ ระบายสีเอา ใช่
อ๋อคือระบายระบายด้านหนึ่งแล้วจะโผล่ออกมาอีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือระบายข้างหลังด้านหน้าก็สามารถใส่อาหารได้พอทานอาหารหมดก็อาจจะ มองเห็น
อ๋อ
ใช่ครับว่าที่ต้องการจะสื่อถึงคืออะไรเขาเรียกเป็น
บอส
งานออกแบบเชิงคิดบวกครับก็
อ๋อครับ
จะมีแต่สิ่งดีๆ
แล้วแล้วแล้วนี่คือชั้นอะไรครับ
อันนี้เป็นชั้นวางหนังสือครับก็ได้แรงบันดาลใจมาจากก้อนเมฆแล้วก็เม็ดฝน
อ๋อคือมองไกลๆนี่จะเหมือนก้อนเมฆ
ใช่ครับ
เหมือนก้อนเมฆ
แล้วตัวซี่ๆก็เป็นเม็ดฝนคืออ่านหนังสือเล่มไหนค้างไว้ก็เสียบ ไว้
เป็นที่ขั้นหนังสือ
เป็นที่คั่นหนังสือด้วยใช่ครับ
ผมชอบมากเลยนะเนี่ย
ครับ
แล้วนาฬิกาที่เห็นแวบๆนั้นเป็นหลายๆสีนี่เขามีความมีไอเดียอะไรเหรอครับ
อันนี้เป็นนาฬิกาชื่อว่าดินพอกหางหมูนะครับคือถ้างานไหนเร่งด่วนมากก็แปะไว้โซนสีแดง
อ๋อ
อันไหนเร่งด่วนปานกลางก็โซนสีเหลืองส่วนอันไหนไม่เร่งด่วนก็โซนสีฟ้าครับใช่ครับสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน แล้วเราก็จะมองไม่เห็นนาฬิกา
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นงานกระจกตกแต่งภายในเหตุผลที่ได้เข้ารอบมาเนี่ยเพราะว่ามีการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำในการออกแบบวัสดุใหม่ๆ คือตอนกลางวันก็จะเห็นจะเห็นเป็นกระจกธรรมดา
อ๋อ
แต่ถ้าตอนกลางคืนแล้วเปิดไฟเราก็จะเห็นเป็นลวดลายอีกแบบหนึ่ง
สวยอันนี้อันนี้สวยในระดับหนึ่งแล้วมาดูหลายๆสีพร้อมกันนี่
ใช่ครับ
อยากจะซื้อไปประดับห้องจริงๆเลยมีมีขายไหมครับ
เก๋มากครับ <laughs> ส่วนบริษัทต่อไปเป็นบริษัทโอซิซูจำกัดนะครับซึ่งเป็นนักออกแบบชื่อดังในการนำ วัสดุที่เหลือจากการใช้มาปรับแปลงเป็นของชิ้นใหม่อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์อันนี้ครับจะ นำมาจากไม้หลายๆชิ้นเล็กๆนำมาต่อกัน
แล้วข้างในนี่
ก็
เอาไว้เล่นซ่อนหาได้
ข้างในนี้ <laughs> ใช่ครับก็เป็นลิ้นชักเหมือนแบบหีบโบราณ
ครับอันนี้เป็น ของอะไรครับเป็นทำไมแปลกๆไง
ชิ้นงานนี้ ชื่อแบรนด์พรตานะครับคือทำมาจากใยกัญชง
อืม
ก็
กัญชงคือ
กัญชงคือเป็นพืชชนิดหนึ่งคล้ายๆกัญชาครับ <laughs> ก็ นำมาถักด้วยเทคนิคเหมือนถักโครเชต์นะครับ ก็
อ๋อถ้าถ้าสังเกตใกล้ๆนี่จะเห็นเหมือนเป็นร้อยต่อต่อกันต่อต่อกันต่อต่อกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ คือทุกชิ้นจะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
นิ่มนิ่มและอยากนอน <laughs> เป็น
จริงๆเป็นเศษถุงเท้านะครับที่เหลือมาจากการ โรงงานถุงเท้าทำอุตสาหกรรมมาครับแล้ว
และทำความสะอาดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับทำครับ
ทำความสะอาดแล้วนะฮะย้ำว่าทำความสะอาดแล้วนะครับ
ครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
รู้สึกว่านี่เหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าวงปีไม้ป่ะครับที่เวลาตัดต้นไม้แล้วจะเป็น
สามารถ ใช่ครับ อันนี้แรงบันดาลใจก็ได้มาจากตามที่บอกนะครับเป็นวงปีไม้ ครับ หัตถกรรมกระจูดวันนี้นะครับอันนี้มาจากจังหวัดพัทลุงก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากภาคใต้นะครับก็ เหตุผลที่ ได้รับ การคัดเลือกเข้ามาก็คือ ปกติผลิตภัณฑ์กระจูดก็จะเป็นสีธรรมดาอย่างนี้ นะครับคือไม่มีการเล่นเทคนิคอะไรแต่ว่าวันนี้นี่คือมีการย้อม ทำสี ก็เช่นแบบวันนี้ก็เป็น มี เป็น อะไรนะเป็นถังใส่ผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับที่ใช้แล้ว
ผมนึกถึงโรงแรมเลยนะเนี่ยโรงแรมโรงแรมนี้
แล้วก็มี ใช่ครับ สำหรับผลงานชิ้นนี้ก็เป็นของบริษัทไตรโหมดดีไซน์จำกัดนะครับก็ เป็นผู้ผลิตเครื่องประดับ ก็มีมากมายหลายคอลเลกชันเช่นคอลเลกชันแรกก็คอลเลกชันแรกที่จะแนะนำก็เป็นตัวมาลัยครับตัวนี้จะเป็น พลาสติกดัดงอ แล้วก็เอามาเกี่ยวกัน
อันนี้เป็นไฮไลท์ของของ
ใช่ครับ
บริษัทนี้ได้ไหมครับที่ส่งประกวด
ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งครับอันนี้ก็เป็น กระดาษจากใยกล้วยนะครับ
อืม
ซึ่งทำออกมาเป็นจิ๊กซอว์ สามารถต่อ
ต่อเป็นลายอะไรก็ได้เลย
ถูกต้องครับ ในกระดาษใยกล้วยเนี่ยครับเขาจะผสมผงถ่านเข้าไปด้วยทำให้ ดูดซับความชื้นแล้วก็ดูดซับ กลิ่นอับได้ อันนี้เป็นด้านของสาขางานฝีมือและงานหัตถกรรมนะครับ
อ๋อนี่ก็เป็นโซนที่ได้รับรางวัลใช่ไหมครับ
ครับบริษัทแรกก็บริษัทเบญจเมธาเซรามิกจำกัดนะครับ
ชื่อชื่อคุ้นๆนะครับเหมือนเหมือน
มา
ผมรู้จัก
อันนี้มาจากภาคใต้นะครับมาปัตตานีครับ
ครับ
ก็เป็นงานเซรามิกที่
อ๋อ
คุณค่าที่ได้รับรางวัลนี่ก็เพราะว่า จับขึ้นมานี่จะรู้สึกได้เลยนะครับว่า เป็นผลงาน ที่ความยากลำบาก
ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่า อ่าเจ้าของผลงานนี่อยู่แถวๆนี้ด้วยเราเชิญเข้ามาได้ไหมครับ
ใช่ครับก็ขอเรียนเชิญ เลยแล้วกันครับ
ครับสลามอะลัยกุมครับ ผมแนะนำตัวนะฮะผมเองก็ชื่อมุฮัมมัดซุฟยานหรือว่าในตามบัตรประชาชนก็เอ็มโซเฟียนเบญจเมธาฮะ อาชีพเดิมของพ่อเนี่ยพ่อเองก็เป็นสาธารณสุข แต่ว่าทีเนี้ยพ่อเองก็เปิดลงลงอิฐมอญอ่าอิฐมอญแล้วก็ทำอิฐมอญมาใช้ประสบการณ์ทั้งหมดยี่สิบกว่าปีมาแล้ว แล้วจากที่ผมเนี่ยก็ไป ร่ำเรียนต่อในสาขาด้านงานออกแบบที่ฝรั่งเศสปารีสแล้วกลับมาทำงานเป็นดีไซเนอร์ออกแบบเฟอร์นิเจอร์ รู้สึกว่าช่วงนั้นน่ะช่วงที่ผมทำงานดีไซน์เนี่ยมันมีมันมีโปรเจกต์ที่ต้องทำงานดิน มันก็เลยมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ผูกพันรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบดึงดูดมันมีพลังบางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันรู้สึกอบอุ่นพอจับดินแล้วเรารู้สึกอบอุ่นก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าจะทำยังไงให้ทรัพยากรหรือว่าดินที่อัลเลาะห์ทรงให้มาของเราเนี่ยมันมีมูลค่ามากขึ้น ก็ถ้าเกิดเรื่องของเรื่องของน้ำชานะก็ลองดูว่า บางทีเรารสนิยมในการกินน้ำชาต้องการขอบปากบางๆก็แล้วแต่ อันนี้ค่อนข้างบาง อันนี้หนาๆไปเหมือนกับพวกชาเขียวหน่อย เป้าหมายเป้าหมายอันดับแรกคือว่าอันดับแรกเรามองในเรื่องของ เศรษฐกิจชุมชนเนี่ยนะ คือเราเราก็มองว่าสิ่งที่เราทำก่อนหน้านี้ผมเองก็เป็นดีไซเนอร์ สุดท้ายเราก็เราได้เงินเดือน ได้ได้กินได้นอน แค่เงินเดือนก้อนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องแปลกพอเราเริ่มนึกถึงชุมชนมากขึ้นเนี่ย พอเราเนี่ยที่จะให้สังคมให้ชุมชนเนี่ย โดย automatic แล้วอ่ะ มันเหมือนกับเฮ้ยความรู้แค่นี้ถ้าจะให้ชุมชนเราไม่พอมันก็ต้องแสวงหาความรู้เพิ่มเติมอันนี้มันเป็นฮิกมะห์ความรู้เนี่ยอัลเลาะห์ก็จะรอ ใครคนไหนที่จะทำเพื่อเพื่อใครเนี่ย อัลเลาะห์จะให้ความรู้เพิ่มเติมอัลเลาะห์จะให้อะไรดีๆเพิ่มเติมเป้าหมายอันดับแรกคือว่าการสร้างชุมชน ให้รู้จักงานเซรามิก คราวนี้ผมจะกินเงินเดือนคนเดียวละ มันก็จะมีพี่น้องที่สามารถทำงานได้รับใช้ชุมชนรับใช้คนในชุมชนก็มีงานทำ ส่วนแรงบันดาลใจในการทำงานในการออกแบบจริงๆนี้ผมทำงานด้วยแรงบันดาลใจที่มาจากสัจธรรมแล้วก็ ธรรมชาติรอบตัว แล้วก็ สิ่งที่อัลเลาะห์ให้เราให้เราเห็น อายะต่างๆที่อยู่ทั้งชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ยที่เรามองว่ามันมีมันมีความหมายอะไรเราได้อะไรจากสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงให้มาอะไรเงี้ยมันมีองค์ประกอบในเรื่องของความถนัด แล้วก็ ความชอบ แล้วก็อิสลามในเรื่องของวิถีชีวิต อัตลักษณ์ของเราเนี่ยความศรัทธาของเราเนี่ยมันเริ่มหล่อหลอมจนมากลายเป็นแรงบันดาลใจ
เห็นงานน้องเขาแล้วแล้วชอบมาก คือรู้สึกรู้สึกเขาถ่ายทอด งานศิลปะของเอ่อ Islamic art ออกมาได้ดีครับ แล้วก็การที่สื่อถึงธรรมชาติได้ดี เห็นงานของเอ็มแล้วชอบมาก
เรารู้สึกว่าศิลปะมันก็คือศิลปะมันให้ความงามเราได้มันให้ความรู้สึกเราได้ สิ่งที่ที่นี่ทำมันทำให้เรารู้สึกว่า เออ เขาทำของสวยอะเขาทำของน่าสนใจเขาทำของซึ่งมันดูจริงใจแต่ว่ามันก็มีความตั้งใจในการที่จะสื่อสารไปยังคนใช้หรือว่ามันมันมีศรัทธาในศิลปะมากกว่าเราเราเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีกับตรงนั้นมากกว่า
ผมมองว่ามันเป็นงานของวัฒนธรรมที่อยู่ใน วิถีชีวิตของ พี่เอ็มอยู่แล้วนะครับจากสิ่งแวดล้อมของเขา มันเลยมี อัตลักษณ์ที่ชัดเจน
รู้สึกว่ามันแบบว่า มันมีศิลปะที่มันแบบน่าสนใจมีความแบบ ลงตัวในเชิงแบบ ศิลศิลปะครับมันมีสุนทรียะที่มันน่าสนใจอยู่ครับ
ผมมองว่าวิถีชีวิตของเขาส่งผลกับงานและงานของเขามันมี มันมีความชัดเจนและความสวยงามของตัวมันเองอยู่แล้ว นะครับ
คือที่ด้วยความที่ซื้อเนี่ยอย่างหนึ่งก็เพราะว่าแพคเกจจิ้งของเขาเนี่ยจะมีความแบบงามมากอะครับแล้วมันดูน่า น่าสนใจอะคือจริงๆผมซื้อยังไม่ตัดสินใจจะซื้อนะครับแต่พอแบบว่าเขาพูดมาถึงว่าทำไมถึงเอาเอ่อใยมะพร้าวเนี่ยมาห่อเป็นเป็นแพ็กเกจมันเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบ มันมีความใส่ใจมากกว่ามากกว่าแบรนด์อื่นๆมากกว่าความพิเศษอื่นๆอย่างเงี้ย
สวยงามครับ ยิ่งดูจากการแพ็กเกจแต่ละอย่างนะครับ เรียกว่ามีคุณค่าเพิ่ม value ได้เยอะทีเดียว
เพราะว่า มะพร้าวมะพร้าวเนี่ยขนาดลูกมันเนี่ยมันตกลงมามันยังรักษาเนื้อมันได้เนี่ย และกระเบื้องที่ที่เขาทำกันเนี่ยมันยังไม่รักษาได้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยแบบว่าน่าสนใจมากครับ
ชอบครับ ชอบตั้งแต่ครั้งแรกเลย คือเป็นลูกค้าของเอ็มตั้งแต่คนแรกเลยครับ
มันก็เป็น ศิลปะอย่างหนึ่งอะนะครับไม่รู้สึกว่ามันมันมันไม่ได้รู้สึกว่า มันจะต้องถูกแบ่งแยกว่าว่าเป็นแบบศิลปะอาหรับหรือศิลปะไทยหรือศิลปะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าศิลปะมันมีความเป็นสากลอยู่สูงอยู่แล้วอะครับ
อักษรอาหรับิกก็มีความหมายในตัวของของเขาเองนะฮะก็เหมือนภาษาไทยเหมือนกันทุกภาษามีคุณค่าในตัวของมัน และเกิดมาหลายร้อยหลายพันปีแล้ว ก็เป็นวัฒนธรรมของแต่ละ culture ไปครับผม และเพิ่งเห็นว่าได้รับรางวัลพระราชทานด้วย ในการดีไซน์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับ มีเพื่อนเป็นคนอิสลามเหมือนกันครับผม ก็มาจากซาอุ มาจากคูเวต ทุกคนก็ friendly อย่างผมก็ได้ roommate เป็นคนอิสลาม ก็ดีไม่มีปัญหากันอยู่กันอย่างสนุกสนานครับ
ส่วนงานอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นงานงานตัวนึงที่เป็นงานงานแคลกงานแคลกคืองานแตกเงี้ยรอยร้าวรอยแตกนี่จริงๆมันก็มีแรงบันดาลใจจาก สัจธรรมนี่แหละ และสิ่งที่มันเป็น inspiration จริงๆของตัวตัวผมคือแรงบันดาลใจจริงๆอ่ะนะก็คือว่าได้นำมาจากอายะกุรอาน อายะกุรอานที่มีไว้คือว่าใน ในซูเราะห์ที่สิบเจ็ดอายะที่สิบแปด สิบเอ็ดเนี่ยอัลเลาะห์ได้กล่าวว่าเมื่อความจริงปรากฏ ความเท็จย่อมมลายหายไป เพราะฉะนั้นในสิ่งที่มันมันมีอยู่บนตัว object หรือว่างานของเราเนี่ย ที่มันดูที่มันดูแตกที่มันดู crack เนี่ยมันเหมือนกับโดนฟิตนะเนี่ย แต่มันยังมีความที่เป็นทองที่มีงานทองออกมาเนี่ยมันเหมือนแบบนี่แหละสัจธรรมมันมันคงอยู่ตั้งนานแล้วอะแต่เมื่อเมื่อเมื่อความจริงปรากฏนี่ความเท็จมันย่อมมลายหายไป การการผุพังมันเพียงเพื่อการงอกเงยขึ้นมาใหม่ เมื่อมีความมืดย่อมมีแสงสว่างผมก็เลยพยายามถ่ายทอดงานของผมด้วยสิ่งที่เป็นนามธรรม เพื่อโอกาสมันเป็นช่องช่องหนึ่งที่เราสามารถที่จะ บอกผ่านสื่ออีกทีถ้าเกิดเขาถามมาเพราะว่างานเราค่อนข้างชัดเจนว่าเราเองเนี่ย เรามีความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของเรา ซึ่งเยาวชนหลายๆคนค่อนข้าง ค่อนข้างที่แบบ ไม่ค่อยมีความมั่นใจแล้วก็ไม่มีความความภาคภูมิใจในความเป็นมุสลิมของเรา ไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นเรื่องแปลกที่คนต่างศาสนิกเขากลับรอคอย เขากลับรอคอยในสิ่งที่เป็นสัจธรรม พอเราพูดสัจธรรมนี่เขาจะแบบ เขาจะนิ่งฟังเขาจะเขาจะฟังเขาจะตั้งใจฟังเพราะสิ่งที่เราบอกเนี่ยแน่นอนเป็นสัจธรรมเพราะเป็นสัจธรรมเนี่ยมันไม่มีใครสามารถค้านได้เลย
ครับก็จากที่ดูงานแล้วก็ดูจากที่คุยกับพี่เขาอะครับก็คือดูเห็นถึงความตั้งใจของทีมงานนะครับว่าอยากจะเอาเอาความเป็นอิสลามหรือความเป็นมุสลิมเนี่ยเอามาใส่ในในตัวศิลปะนะครับผมว่า มันเป็นเรื่องที่ดีครับที่จะเอาเอาเรื่องเหล่านี้มามาช่วยขัดเกลาจิตใจให้ดูแบบดูเป็นคนจิตใจอ่อนโยนขึ้นอะไรเงี้ยนะครับดูมีความซอฟต์ในในตัวเองไม่ได้ดูรุนแรงอย่างที่คนอื่นเขาคิดกันนะครับ
คือเชื่อว่าภาคใต้มันคง มันมีอะไรที่มันน่าสนใจอีกเยอะที่เราไม่รู้ด้วยความที่เรากลัวว่า มันมัน มันแบบสื่อมันให้ความกลัวอะไรกับเรามากมายหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่ผมว่าด้วยตัวผมเองนะผมก็ยังอยากไปอยู่ครับ
พอเรารู้ว่าเออนี่มาทำจาก สามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเป็นงานที่น่าสนใจมากมากขึ้นไปอีกเพราะว่าเราไม่รู้ว่างานเซรามิกเนี่ยมีทำที่ภาคใต้ด้วย
มันเป็นเรื่องที่แปลกที่คนสนใจมาก แม้กระทั่งคนต่างศาสนิกเองเขาสนใจที่จะมาถามแม้กระทั่งเขาสนใจมาถามเรื่องของหลักการผมว่าอันนี้มันมีฮิกมะ ผมเองตอนนี้ เพิ่งได้รับรางวัลพระราชทานไทยสร้างสรรค์ปีสองห้าห้าสี่เนี่ย ผมบอกว่า ผู้ประกวดนี่ค่อนข้างค่อนข้างเยอะ แล้วก็แต่ละคนนี่ค่อนข้างเก่งแล้วสาขาเซรามิกก็ไม่ใช่น้อยที่แข่งประกวด แต่ที่ผมกลับได้เนี่ย ใช่ว่าเพราะความสามารถ ผมมองว่าความสามารถประสบการณ์นี่ผมเทียบกันไม่ได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องมุมมองคนอื่นเนี่ยตัวเราเองเนี่ยผมผมเห็นว่าผมบอกกับทีมงานเฮ้ยเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำไม่ได้เรารู้อยู่แก่ใจว่างานของเราออกมานี่มันมัน มันไม่ใช่มันไม่ใช่ในจุดที่มาตรฐานของคนทำงานเซรามิกก็บอกว่าเป็นงานที่ดี แต่งานของเราเป็นงานที่มันบอกว่า เรา เรารักเราพอใจสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของของเซรามิกนี่มันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละ งานแต่ละใบไม่เหมือนกันแล้วมันก็มีจุดในตำหนิเนี่ยผมกลับมองว่าวิกฤตเป็นโอกาสมันมีฮิกมะ งานชิ้นหนึ่งของผมเนี่ย มันจะมีอักขระหรือว่าอักษรอาหรับเนี่ยพยัญชนะอ่า อ่า alphabet Arabic เนี่ย ผมพยายาม present หรือว่าถ่ายทอดผ่านสื่อต่างๆว่าของเราจะไม่มีความหมายอะไรเพราะว่าผมพยายามบอกสื่อต่างๆว่าในอิสลามเนี่ยในหลักการจริงๆเนี่ยเราจะไม่ยึดติดในเรื่องของวัตถุเพราะฉะนั้นมันเป็นความเสี่ยงในการที่เราการทำงานของเราถ้าเกิดมันมีเรื่องของคำมงคล มันมันเป็นสาเหตุของการนำพาถึงความชีริกทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราเองต้องระวัง เขาอาจจะซื้องานเราแล้วไปตั้งวางบนหิ้งเพราะเขาว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคล ผมเองเลยพยายามพยายามต้องบอกให้ ให้สื่อทุกสื่อได้เข้าใจได้ชัดเจนว่าในหลักการอิสลามเนี่ย อะไรสิ่งที่ผม สามารถถ่ายทอดถ่ายทอดได้เผยแพร่ได้ให้ให้ต่างศาสนิกได้ตระหนักได้ว่างานของผมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานศิลปะแค่ศิลปะแต่มันอาจจะเป็นสื่อหนึ่งที่อัลเลาะห์ทรงประทานความสามารถด้านศิลปะเนี่ยถ้าเกิดเราพร้อมที่จะทำงานเหมือนกับ แรงบันดาลใจความชอบแล้วทำงานเพื่ออิสลามเนี่ยมันจะสอดคล้องกันความสอดคล้องกันการทำงานเราเราต้องตระหนักว่า สื่อของเรางานที่เราถ่ายทอดออกไปเนี่ยเราถนัดด้านโรตีเราก็ต้องด่าว่า คนด้วยโรตี เราอย่าไปฝืนว่าเราจะด่าว่าคนด้วยจิตวิทยาวัตกะคนเองก็รับไม่ได้และตัวเราเองก็ไม่สามารถถ่ายทอดในความเป็นธรรมชาติของเราที่อัลเลาะห์ทรงให้เดียะในการพูดในเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นสื่อที่ผมถนัดในการ present ให้คนได้เข้าใจถึงสัจธรรม ตามความสามารถที่อัลเลาะห์ทรงมาให้ผมมา ขนาดนี้ผมคิดว่าผมจะทำหน้าที่เต็มที่ในการด่าว่าโดยเอางานศิลปะของผมมา มาถ่ายทอดสู่คนต่างศาสนิกให้มันมีภาพที่มันเป็น positive มาให้ได้ผมผมถือว่าอาชีพนี้เป็น มีเกียรติมากสำหรับผมที่อัลเลาะห์ทรงให้ผมได้ได้มาเจออาชีพนี้เพราะคุณรู้ไหมว่า งานเซรามิกเนี่ย ในเมื่อเรามีความชำนาญในการปั้นทุกอย่างในกระบวนการเราเรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายเมื่อมันอยู่ในเตาเผาเนี่ย ตวัดกันอย่างเดียว เราไม่สามารถ control อะไรหลังจากนั้นได้เลย และหลังจากหลังจากเผาเราก็ต้องรอลุ้นกันว่างานที่ออกมามันจะแตกหรือไม่แตกผลออกมาเราต้องชุกรอย่างเดียวอัลฮัมดุลิลละห์อย่างเดียวว่างานออกมามันจะเป็นยังไงเราต้องยอมรับ ไอเนี้ยมันเป็นสื่อที่เรารู้สึกว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติสำหรับเราเพราะว่าอัลลอฮ์ทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าอาชีพนี้มันผูกพันกับอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา จะยังไงก็แล้วแต่หรือว่าจะทีมงานของผมก็แล้วแต่จะเราเราจะอยู่ขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์ตลอดเวลามันก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับการได้ทำอาชีพอาชีพนี้
ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ได้ทราบเทคนิคและแรงบันดาลใจนะครับจากศิลปินหลายๆท่านนะครับที่ได้รับรางวัลไทยสร้างสรรค์ของเรานะครับผ่านพี่โอมนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆนะครับที่ได้ให้ข้อมูลกับเรานะครับสำหรับโอกาสหน้าจะเป็นสถานที่ที่ไหนและเป็นงานเกี่ยวกับอะไรติดตามตอนต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ขอบคุณมากครับ